ความหลากหลายทางชีวภาพอยู่ได้ เราอยู่รอด Biodiversity is our life ในทุกๆวันนี้นะครับผมมลภาวะต่างๆนะครับไม่ว่าจะจากโรงงานอุตสาหกรรม จากท่อไอเสียรถยนต์นะครับผมการเผาไหม้ต่างๆนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการปนเปื้อนสารเคมีภายในดินและในน้ำเนี่ยก็มีมากขึ้นในทุกๆวันครับ และผลของการเสื่อมโทรมของความหลากหลายทางชีวภาพนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็กำลังส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น PM 2.5 นะครับภาวะโลกร้อน รวมถึงสารเคมีต่างๆนะครับผมที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหารของเราก็ใช่เช่นกันครับ เรามาช่วยกันชาร์จพลังบวกให้กับธรรมชาตินะครับผมเพื่อคืนความสมดุลของความหลากหลายทางชีวภาพตามแนวคิด Nature Positive ชาร์จพลังบวกให้กับธรรมชาติกันนะครับ เพียงแค่ทุกคนนะครับผมปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตนะครับง่ายๆ เริ่มต้นจากการปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในบ้านนะครับแค่เท่านี้เนี่ยทุกคนก็ช่วยกันรักษาระบบนิเวศ แล้วก็ช่วยลดอุณหภูมิความร้อนภายในตัวเมืองได้แล้วครับและนอกจากนั้นนะครับผมต้นไม้เนี่ยยังเปรียบเสมือนกับเทคโนโลยีของธรรมชาตินะครับผมที่เหมือนกับเครื่องกรองอากาศ แล้วก็ช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในตัวเมืองของเราอีกด้วยครับเพียงแค่ทุกคนนะครับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตเพียงเล็กน้อย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองนะครับแค่เท่านี้ก็ช่วยกันชาร์จพลังบวกให้กับธรรมชาติ และก็ความหลากหลายทางชีวภาพของเราได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ ความหลากหลายทางชีวภาพอยู่ได้ เราอยู่รอด Biodiversity is our life.